มันจะเป็นของข้างนอกเข้ามาอัดแปะ
ข้างนอกเข้ามาแปะ
อันนี้ไม่ได้แปะ อันนี้ขึ้นมา
ขึ้นมาเออ
แต่ว่าช่วงที่ขึ้นมาผมไม่รู้ว่ามีอะไรติดอยู่ตรงนี้หรืออะไรหรือเปล่าที่ทำให้ คราบที่ขึ้นมา ไม่เกาะ ก็เลยพอดีกัน
อาจารย์นี้เป็นไปได้ไหมเวลาการที่บดมวลสารแล้วเนื้อส่วนนี้มันอาจจะไม่กลมกลืนและอาจจะเป็นก้อนที่ฝังอยู่เนี่ยลักษณะ
อืม
คือ
นี้เป็นไปได้ไหมฮะ
เมื่อกี้เปิดผมดูแล้วเป็นชั้น
เป็นชั้น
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 คือถ้าสมมุติว่าอันนี้ไม่แนะนำสมมติว่าพี่วินัยเอาไปล้างปุ๊บเนี่ยอันนี้จะหาย
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวหายไม่แนะนำให้ล้าง
เก็บไว้ครับเก็บไว้ดีกว่า
เราเอาสภาพนี้
นะครับ
เพราะมันทำไม่ได้ฮะ
ถูกครับ
ทำปลอมทำเลียนแบบไม่ได้เลยใช่
คราวนี้ อันนี้ถือว่าเรียกว่าเป็น DNA พระของเราเองแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เรารู้ตำหนิพิเศษ
องค์นี้แบบนี้องค์เดียวในโลกอะฮะ
ใช่ครับ
ไม่มีใคร
ไม่มีใครเหมือนเลย
ครับ
อืม
คราวนี้ผมขออนุญาต ลึกขึ้นแล้ว
โอ้โหเนี่ย
นะครับ เพื่อเห็น
เนี่ย
คราวนี้ลักษณะเนื้อครับเนื้อนี้เป็นปูนเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามีแคลไซต์แต่สิ่งสำคัญคือสีน้ำตาลที่เกิดขึ้นเนี่ย นอกจากน้ำมันแล้วเนี่ยคืออันนี้มีมวลสารที่เป็นกลุ่มเกสรดอกไม้อยู่ คือให้
อืม
ถ้าเรานึกเกสรไม่ออกให้นึกถึงยาลม ยาลมเนี่ยทำมาจาก108เกสรสีน้ำตาลเหมือนกันเป๊ะ
อืม
นะครับถ้าใส่มากก็เข้มมากนะครับ และเนื้อเนี่ยสังเกตนะครับคือดูตาเปล่าอย่างนี้เราไม่รู้แต่ถ้าดูแบบนี้เนี่ยเราจะพบความนุ่ม ความนุ่มมาจากอะไร ขอให้ลึกไปนะ ผม ซูมให้ลึกขึ้น ให้เต็มที่เลย
อืม
นะครับความนุ่มเนี่ยมาจากมวลสารที่เป็นกระยาหาร
สวยงาม
อันนี้คือมีข้าวผสม
อืม อืมอืมอืม
เราถึงอันนี้คือ concept ทำไมถึงบอกพระสมเด็จต้องหนึกนุ่ม
อืมอืม
สาเหตุคือง่ายๆครับ มวลสารที่ทำให้นุ่มก็จะดูนุ่ม
อืม
แค่นั้นเองไม่ได้มีปูนอย่างเดียวเพราะเนี่ยมีกลุ่มเกสรนะครับมีกลุ่ม น้ำมันตังอิ้วเนี่ยของอาจารย์หมีก็มีเนี่ยนุ่มมากนะเห็นแล้วเดี๋ยวไว้แลกเปลี่ยน
อืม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 
นะครับนุ่มแล้วก็ นะครับนี่ผ้ากำแพง ที่บอกต้องมี สิ่งที่ต้องเจอนะครับ เห็นไหมฮะ เราเจอพระกำแพง
อืม
นะครับ
อืมอืมอืม
มีกระจายอยู่ แม่พิมพ์เผาอยู่ตรงพระนะครับ แต่ต้องบอกว่าเนื่องจากองค์นี้เนี่ยมวลสารถูกแคลไซต์ขึ้นมาปกคลุมเราอาจจะดูได้ไม่หมดผงวิเศษ
อืม
ลักษณะจะเป็นก้อนเห็นไหมครับแต่ว่า ถ้าพี่วินัยดู กล้อง 10x จะไม่เห็นแบบนี้
ไม่เห็นไม่เห็น
อาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ว่าถ้าถามผมดูทุกกล้องเหมือนกันอย่างเมื่อกี้ถามก็ต้องเราก็ต้องดูทุกแบบ
ต้องดู เออเออเออใช่
นะครับ อ๋อนี่แคลไซต์ปกคลุมมากแต่เราจะเห็นนะ นี่กลุ่มดินสอเหลือง
อืม
นะครับมีนะครับจริงๆผมว่ามีเยอะแต่ว่าเนื่องจากโดนแคลไซต์กลบ
แคลไซต์กลบ
แคลไซต์กลบนะครับนี่พระกำแพงเห็นกระจายทั้งองค์นะครับ
มีคำถามนิดนึงระหว่างที่พูดเรื่องแคลไซต์อาจารย์
ครับ
บางคนก็บอกต้องล้างออกอะไรพวกเนี้ย ในทัศนคติของอาจารย์คิดว่ายังไงในการล้างหรือไม่ล้างไง
ไม่ล้างดีกว่า
ไม่ล้างดีกว่า
เราเก็บไว้เป็นธรรมชาติเพราะงี้ครับ
อืม
คือเขาขึ้นมาเนี่ยมันแสดงความมีอายุ
อืม
ถ้าล้างปุ๊บเนี่ยหมายถึงต้องมีล้างมาเยอะ ล้างปุ๊บน้ำตาไหลเลย
ทำไม่ได้อีกแล้วอ่ะทำไม่ได้อีกแล้ว
ไม่ได้
ใช่
นี่ก็เป็น
การในการล้างหรือไม่ล้างก็พูดเพื่อที่จะให้ปรับราคาลงเรื่อง
อ๋อครับ
ก็จะมีเยอะ
อันนี้แร่โลหะเห็นไหมครับ
แร่โลหะใช่
มีความวาว
วาว
อย่างเงี้ย จริงๆแล้วนี่เป็นกลุ่มเหล็กไหลชนิดหนึ่ง
อืม
คือต้องบอกว่าเหล็กไหลมีหลายชนิด
ครับ
นะครับเหล็กไหลที่ใช้ในทำในพระสมเด็จอาจจะไม่ใช่เหล็กไหลที่มาจากการอัญเชิญอันนี้ที่ผมพูดก่อน
อืมอืม
แต่ว่าเป็นแร่ที่อยู่ในธรรมชาติแล้วปรากฏว่าเฮ้ย เนี่ยเรียกแร่เหล็กไหลนะครับบางองค์มีเหล็กน้ำพีด้วยนะครับ
อืม
นะครับ แล้วก็ นี่เราก็เห็นครับเนี่ยพวกกลุ่มแม่พิมพ์เผาเนี่ยมีอยู่ในองค์พระเลยชัดเจนนะครับ ดินสอเหลือง พระกำแพงนะครับที่เราเจอนะครับ เนี่ยเราเจอมวลสารเหล่านี้ก็เป็นการการันตีเนี่ยพระกำแพงเยอะมากครับ เนี่ยอยู่ใต้ผิวนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวดูลักษณะของการเขาเรียกว่า แตกลายครับ คือพระที่เป็นพระ เก่าเนี่ยจะแตกใน เห็นเงี้ยมันจะไม่ได้แบ่งจากข้างนอกมันมาจากข้างใน
จากข้างใน
นะครับ แล้วก็ที่องค์นี้ถือว่าสวยนะเพราะว่ามีความเป็นธรรมชาติ เยอะนี่ผงวิเศษเห็นไหมฮะ ก้อนขาวเลยนะครับผงวิเศษ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันครับเป็นพระกำแพงนะครับ ดินสอเหลืองเนี่ย เราดูอย่างเงี้ยเราจะเห็น นะครับมีดินสอเหลือง
ถ้าเป็นอย่างนี้ฟังอย่างนี้เนี่ยคนฟังคลิปนี้เนี่ยเอาไปปลอมได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ยาก คืออย่างนี้คือเราขยายขนาดนี้เนี่ยมันมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นหลังจากผมออกคลิปไปนะฮะ
ครับ
มีอย่างเช่นพระดำเนี่ยดูด้วยตาเปล่าเห็นกวางดาวเลย คือนึกถึงกวางดาวออกนะครับคือเป็นจุดขาวๆแต่จริงๆเนี่ยเราเห็นแบบนี้อย่างของพี่วินัยเองเนี่ยสองกล้องปกติก็จะไม่เห็นอย่างนี้
ใช่
นะครับแต่ว่าคนเวลาเขาไปปลอมเนี่ยเขาไปปลอมไม่ชัด
มองไม่เห็นเลย
ไม่ชัดเลยว่าเป็นก้อนขาวขึ้นมา ซึ่งมันไม่ใช่ความเป็นธรรมชาติพระสมเด็จคือเนี่ย ดินสอเหลืองนี่
คือสรุปว่ายังไงปลอมยังไงก็ไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับ นะครับ นี่เห็นนะฮะเรา นี่ก็เป็นพระกำแพงมีเยอะนะครับ ผมเชื่อว่ามีเม็ดทองนะแต่ว่าเนื่องจากแคลไซต์ว่านี่
ไม่เห็น ยก
โป่งเขียว เห็นไหมครับเล็กมาก นี่สีเขียวนะครับ
สีเขียว
มีด้วยแต่ขนาดเราขยายขนาดนี้เรายังเห็นแค่นี้
อืม แล้วกล้อง
ไม่ต้องไปหวังมองกล้องขนาดเล็กไม่ต้องนะครับนี่เห็นไหมครับค่อยๆหานะฮะก็จะเจอ
10x เลย
ใหญ่ๆนี่อาจจะไม่ใช่นะครับอาจจะมาจากข้างนอก นี่ก็เป็นกลุ่ม ดินสอขาวนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าทองหรือเปล่าเดี๋ยวนะ
อืมมีวาวๆนิดนึง
อันนั้นใช่นี่เม็ดทอง
เออเออเนี่ยทองแล้ว
เห็นไหมมีแต่ว่าเล็กมาก
อืม
นะครับเล็กแล้วถูกคราบแคลไซต์บัง
บังอ่า
ถ้าไม่บังนะครับเราจะเห็นเป็นประกายขึ้นมาเลยนี่ไม่มั่นใจเหมือนกับเมื่อกี้ครับ
อืม
แต่เนื่องจากความเป็นก้อนอาจจะเป็นหยกก็ได้นะครับใต้ผิวนะฮะสีเขียวเนี่ย
อืมใช่ใช่ใช่
นี่เป็นหยก ไม่ต้องหวังมองด้วยกล้องธรรมดานี่ขนาดนี้ยังไม่ค่อยจะเห็นเลย ครับ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมต้องพยายามมาดูตามซุ้มแล้วเพราะว่า แคลไซต์นี่เจอแล้ว
อืม
นี่น่าจะทองนะครับ
โอ้ว้าวใช่ใช่ใช่
ใช่ เพียงแต่ว่าก็ยังมีเนี่ยแคลไซต์เนี่ยนะเนี่ย
ครอบคลุมอยู่
มันบังอยู่นี่คือเม็ดทอง
อืม
คือในลักษณะพระสมเด็จเราจะต้องเจอ นะครับยังไงก็สักเม็ด
นี่หรือเปล่านี่ตรงนี้อาจารย์โทษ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 นี่ป่ะ
นี่ใช่
อ่านี่
นี่ใช่นี่ทะลุแคลไซต์มาเลย
เห็นละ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 
นี่ชัดเลยครับ
เนี่ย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 
นี่เม็ดทองเลย ขอถ่ายรูปไว้นะถ่ายรูปไว้ได้
<laughs> ถ่ายรูปไปเลยเนี่ยถ่ายรูปไปเลยนะ
ว่าเจอแล้วเนี่ย อยู่ตรงหัวเข่า
อ่าเนี่ยเนี่ยเหนือหัวเข่านิดนึง
ยืนเข้าไปใกล้
นี่ก็มีนะ
อ่า
พี่ถ่ายรูปไว้ได้เลย
ๆ
เนี่ยหัวเข่าเนี่ย
ยืนเข้าไป
นี่กล้อง 10x คงมองไม่เห็นนะ
ใช่ครับนี่
ไม่มีสิทธิ์เลย
เจอแล้วเราเจอจุดสำคัญ
เออ ถ่ายไว้หน่อยดิพี่วินัย
นี่ชัดมาก เม็ดทองนะครับ ในตำราก็บอกแล้วมีทรายทองอยู่
อืม
ซึ่งในหนังสือท่านปิยมประวายเขียนว่าดูยากมาก
อืม
ไม่ว่าจะต้องอะไรนะเอียงเข้ากับแสงแล้วก็ต้องใช้
พลิกเอียงยังไง
ผมคือแว่นขยายนะแต่ผมจำได้ท่านเขียนอีกภาษาหนึ่ง
อืม
ต้องใช้แว่นขยายด้วยและเอียงกับแสงด้วยเราถึงจะเจอเห็นไหมครับเอานี่ เนี่ยถ้ามุมผมนะ
เดี๋ยวให้อาจารย์
นี่ด้วย
อืม
ไปมาพอเจอเยอะเลย
หลายเม็ดเลย
เจอ
นี่ก็ใช่
<laughs> อันนี้ก็ใช่
ให้ดู
อืมอืม
อ่า
หัวเข่าซ้ายไว้
อืม
อาจารย์ชี้ค้างไว้เลย
หัวเข่าซ้าย
นะครับ นี่นะ
มีเม็ดทองนี้นะฮะ
ดูหัวเข่าซ้ายไว้นะครับ นี่นะฮะ
เหนือเข่าซ้ายด้วย
นะครับนี่ทะลุแคลไซต์มา
เนี่ยนี่
ไม่ต้องไปล้างครับแต่ถ้าล้างเนี่ยชัด
อืม อย่าล้าง
แต่นี่ขนาด
อย่าล้างเลยนะ
ไม่ต้องไปล้าง
ไม่ละ
นะครับเก็บไว้เก็บไว้
อย่างนี้ถ้าส่องกับแสงแดดนี่จะเห็นไหมอาจารย์
ยากนะเพราะว่านี่เราอัดแสงเลยเนี่ย
เนี่ยนี่อัดแสงแล้ว
คือที่บอกว่าที่เห็นเนี่ยเพราะว่าเราอัดแสงเข้าไปนะครับเนี่ย นี่เราเบาก็พอได้แต่นี่อัดแสงเข้าไปเต็มที่เลย
เพื่อพี่วินัยเขาจะไปส่องด้วย 10x ลองดูว่าจะเห็นไหม
ลองดูอ่ะลองไปดู
อ่า เราไปส่องวาวๆดู
แต่ต้องกลางแจ้งมากนะ
อ่า
ต้องกลางแจ้งจัดๆอ่ะเราเจอทีนี้เวลาเราเจอพวกนี้ครับถ้าถามผมเรียกว่าสบายใจ
อืม
คือในเมื่อตำราเขามีแบบเนี้ยเราได้มานานแล้วด้วยแล้วมี
เขาสวยมากใช่ครับเขาสวยแล้วมันตังเข้ามา
แบบนี้แบบนี้แบบนี้ปุ๊บ เราก็รู้สึกว่าเออใช่นะครับ
มันลอยเข้ามาเลย
อืม
อันนี้ผมก็แล้วแต่จะโฟกัสคือนี้วิธีการเรารู้ว่าทองคือนะครับเวลาผมปรับโฟกัสแล้วเนี่ยเขาสู้แสงไงเนี่ยยัง
จับเลย
อืมก็จะวาว
อยู่ได้ ยังอยู่ได้นะครับ ส่วนเนี้ยเราก็เห็นแล้วว่าเนี่ยมีความหนึบนุ่ม
อืม
นะครับ
ชัดเจน
คือเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าพระเนี่ย มีส่วนผสมที่เป็นพวกกระยาหาร นะครับอยู่
อืมอืม
ซึ่งเป็นอะไรที่ยังไงสมเด็จโตท่านใส่นะครับอันนี้ดูด้านหลังมาครับไม่แน่ด้านหลังอาจจะโอ้แคลไซต์เต็ม เนี่ยขึ้นมาเป็นนะฮะขึ้นมาเป็น เหมือนเป็นอะไรอ่ะเหมือนเป็นกระจกเลยฮะแต่นี่เราเจอทองนะ ด้านหลังพระกำแพง แต่ว่ามันบางเยอะมันจะดูไม่ชัดเท่าเมื่อกี้เรียนเลย
นี่คือด้านหลังองค์พระนะ
นี่ด้านหลังนะ สแกนดูอ่ะ
เห็นมีบางสายเขาบอกว่าหลังต้องเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น
ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนใช่ใช่
ไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าแล้วแต่เอาอะไรปรากฏ
อืม
อันนี้ชัดเจน
ใช่ใช่ใช่
กลุ่มพวกดินสอนะครับ เนี่ยแล้วความหนึบนุ่มเนี่ยรู้เลยว่าเนี้ย ไม่ใช่แค่ปูนแล้ว
อืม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 
นี่มีข้าวมีอะไรผสมแล้วชัดเจนนะครับ แล้วก็มี แคลไซต์พอแคลไซต์ปุ๊บยิ่งทำให้เกิดความมันวาว
อืม
คือเราจะรู้ได้ว่าเป็นพระของสมเด็จพระจารย์โต
ครับ
ตัวแทนของสมเด็จพระจารย์โตก็คือผงวิเศษ คือท่านปลุกเสกผงวิเศษก่อนอันดับแรกนะครับอิทธิเจตีนิสิงเหนะครับปัทมังนะครับพุทธคุณมหาราชนะครับ
อืมอืม อืมอืม
ซึ่งครบรวมเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรี นะครับปลอดภัยแคล้วคลาดอำนาจบารมีครบหมดเลยนะครับ
อืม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 
ผงทั้งห้า เนี่ยเยอะ สรุปนะถ้าเกิดข้างหน้าไม่มีแคลไซต์เนี่ยเราจะพบว่าพระองค์นี้เนี่ยจะเป็นพระที่มีผงวิเศษเยอะมาก เนี่ยแน่นเลยนะครับ
อืม
เต็มเลย นี่น่าจะหยกนะเนี่ย เป็นก้อนเขียวแต่ที่บอกว่าเขียวเพราะว่าอันนี้ดำ
อืมอยู่ข้างใน อืม
เราทราบแล้วว่าเป็นกลุ่มแม่พิมพ์เผา
อืม
นะครับแต่ว่าเนี่ยเขียว นะครับเนี่ยคือหยกนะครับ
มันจะมีหินเทาไหมอาจารย์
แล้วก็ องค์นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม่มั่นใจ
โอ้เห็นรอยปีกอะ
มีรอยอันนี้รอยแตกภายในอันนี้ก็นี่
อืมใช่
เดี๋ยวผมถอยห่างนิดนึง กลุ่มนี้อาจจะเป็นหยกนะครับ
อืม
สองเพราะว่านี่ดำ ฐานไม่เหมือนกันนะครับ
อืมอืม
ไม่เหมือนกัน เนื่องจากอยู่ใต้ผิวแล้วก็มีแคลไซต์เนี่ยเลยอาจจะดูยากนิดนึงนะครับ หินเทาจะมีไหมตรงนี้นะ มีดินสอเหลือง มันข้างหน้าก็มีนะครับ อาจจะมีแต่ว่า
อยู่ในข้างใน
มันมองยาก ใช่ครับ คือเราอันนี้ผมคือพูดง่ายที่บอกว่าจะมีเพราะว่าเราประเมินจากมวลสารได้รู้ว่าองค์นี้มีครบ ดินสอเหลืองดินสอขาวนี่มาด้วยกันเลย พระกำแพงยังกระจายอยู่นะครับหยกเราก็เจอแล้วนะครับ
เรียนถามอาจารย์นิดนึงไอหินเทาที่ว่าเนี่ย
ครับ
เขามีการ มีข้อมูลกันไหมว่าเป็นหินอะไรมาจากไหนยังไงอาจารย์
นี่ มีแต่ว่าไม่บางทีไม่ตรงกัน
อ๋อ
บางที่ก็ระบุไปเลยว่าเป็นหินวิเศษจบ
อืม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 
บางท่านก็บอกว่าพระธาตุ
พระธาตุอืม
นะครับ
ตรงนี้ข้อยุติยังไม่ชัด
แต่ว่า ยังไม่มีข้อยุติแต่ว่าอันนี้เม็ดทองอันนี้ชัดเจน
อืมทองข้างหลัง
ปิ๊งเลยนะฮะอัน
นี้ชัดเลยเด่นเลย
นี้ชัดมากนะครับวาวเลย นะครับ เห็นไหมนี่อันนี้ชัดมากเนี่ย
เออ
ดูวาวด้วยนะ
สู้แสงด้วยนะครับผมปรับโฟกัสก็ยังเห็น
ครับ
<laughs> ยังมีวาว
เพราะว่าไปอยู่ตำแหน่งที่ไม่โดนบัง
ไม่โดนบัง
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ
แล้ว
หมายถึงว่าพี่วินัยเนี่ย
<laughs> ที่วินัยเห็นครั้งแรกใช่ไหม
เพิ่งเคยเห็น
เพิ่งเห็นกันแรกคือไม่เคยเห็นอะไรมากมายกับ
ขนาดนี้เลย
ขนาดนี้
อันนี้สบายใจแล้ว
ไม่รู้ด้วย แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยอาจารย์
บูชาขึ้นคอมานานแล้วด้วย
โอ้นะครับ
เพิ่งประมาณ2 เดือนเอง
เออ
ครับเนี่ยสบายใจได้ครับเนื้อสวยด้วยเนื้อเนี่ยคือเนื้อนุ่มเลย
จ้ำจ้ำเลยแต่จ้ำ
ใช่ครับ
อืม
ยังมีความเป็นธรรมชาติ นี่ก็ดินสอเหลืองนี่กระจายครบนะถือว่า คือดูไม่รู้ว่าดูอย่างอื่นยังไงถ้าดูแบบผมเนี่ยผมถือว่าสวยคราวนี้ อีกขั้นหนึ่งเราก็ลอง ทดสอบแม่เหล็กดูบ้าง
อื
ทดสอบแม่เหล็กนะครับทดสอบแม่เหล็ก
มอืมอืม
ทดสอบแม่เหล็กแรงสูง
พวกนี้เดินเข้าสู่ชีวิตมันบอกที่เยอะนะ
ครับ
ของเขา
ใช่ถูกต้อง
แค่นั้นแหละใช่ไหม
ใช่
แค่นั้นเลยบอกว่าไม่แท้เพราะว่าไม่ใช่พระ
ครับ คือพระสมเด็จนี่ต้องเรียกว่าต้องละเอียด ครับเพราะว่า
ต้องดูรอบด้านเลยนะ
รายละเอียดเยอะ ใช่ครับ
คือมันต้องดูด้วยเหตุผลนะครับ
อืมใช่
ครับ
ดูด้วยของฉันของใคร
คือถามว่าหลักการสิ่งที่อาจารย์โจ๊กพูดขึ้นมาในขณะนี้
นะครับเนี่ยมาอ่อนๆนะ
อ่า
เห็นไหมฮะเห็นล้มๆมาอ่อนๆนะครับเมื่อกี้ได้คือมีแหละแต่ว่าอาจจะอ่อนๆนะเมื่อกี้ได้ไปมุมหนึ่งแล้วนะครับ
อ่า เห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้ว
เนื้อพระก็จะ คือเวลาทำเราก็ต้องพยายามไปดังนั้นอาจจะได้อยู่มุมเดียว ไม่ได้ว่าจะมีทั้งองค์นะฮะ อาจจะได้อยู่มุมหนึ่ง
มุมใดมุมหนึ่งก็แล้วแต่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ด้านหน้าด้านหลัง
นี่มา นะครับได้อยู่สองมุม
อืม
น่ะนี่ฮะ
อืมอืม
นะครับ เนี่ยนี่ก็คือแม่เหล็กก็ดูดได้ด้วยแต่ว่าต้องแม่เหล็กแรงสูงนั่นนะครับต้องบอกพี่นาย
อืม อืม
ว่าถ้าแม่เหล็กธรรมดาเนี่ยเอาไม่อยู่
อืม
เพราะแรงนี่ขนาดแรงสูงเนี่ยยังได้อ่อนๆขนาดนี้เลย
อืม
นะครับก็ได้ อยู่สองมุมมุมนี้กับมุมนี้
มีครบทุกอย่าง
มีหมด
นะครับ
มีหมด
ใช่ใช่
น่าถือว่ามีครบนะครับตอนนี้
ทีนี้วันเนี้ย มันสำคัญมากคือมันมีเครื่องมือในการตรวจ DNA ของพระองค์นี้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
ครับ
นี่แหละผมว่ามัน เป็นความก้าวหน้า และทราบว่าตรงนี้นะอาจารย์
ครับ
ต่างประเทศเขามีกันแล้วใช่ไหมอย่างนี้เขาใช้กันอย่างนี้นะ
มีเมื่อวานเนี่ย
ครับ
เห็นเขามีส่งไลน์มาว่าเป็นตัวอักษรจีนด้วยเหมือนคนจีนที่เขาซื้อกันไปเขาก็ตรวจแล้วก็แยกเป็นตารางธาตุออกมาแบบนี้เลย
ครับ อืม
ครับเขามีทำสถิติเอาไว้
เอ๊ะ ผมเคยได้ยินว่าทางอะไรมาเลเซียหรือสิงคโปร์อะไรพวกเนี้ยเขาเหมือนมีสถาบันในการรับรองพระของเราเลยนะ
ครับ ก็ผมว่าที่
ครับ
เขาเช่าจากเราไปเนี่ย
อืมเขาตรวจ
สิงคโปร์เขาทำเขาฉลาด
อืม
เพราะวันนี้เราเป็นเจ้าของอ่ะเราน่าจะต้องทำ
แต่เราตามหลังเขาใช่ไหม
นี่จะตามหลัง
<laughs> ตามหลัง
แต่ว่า ตามหลังอ่ะแต่เรามีความชำนาญกว่า
อืม
ถ้าเกิดตั้งใจกันจริงๆผมว่า เราชนะเขาได้
อืมอืม
เหมือนนวดอ่ะใครก็มานวดสู้นวดไทยไม่ได้
ครับ อืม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 
แม้ว่าจะมาเรียนกันตามทีหลังนะเหมือนกับมันอยู่ในสายเลือดแล้ว
ครับครับ
นะครับ คือคนไทยหลายคนที่ศึกษาพระสมเด็จเนี่ยถ้า แนวทางที่ผมทำและได้เครื่องมือเดียวกันผมว่าแป๊บเดียวก็ทำได้เท่าผมนี่แหละ
อืม เป็นละ อืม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 
นะครับเพราะว่ากระบวนการและความเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ย ทำได้เหมือนกันหมด
อืม
เราเอาเครื่องมือมาช่วยเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น
อืม
นะครับ เขาเรียกว่า อันนั้นคือขยาย ส่วนอันนี้ไปในจุดที่ กล้องก็ขยายไม่ได้แล้ว
ลึกกว่านั้น ลึกกว่านั้นอีก
ลึกเข้ามาอีกนะครับก็มาดูธาตุเลยนะครับ
อืมอืม
ทีนี้ครับ
เครื่องมือเหล่านี้ถ้าที่ทราบมาต่างประเทศเขามีกันเยอะแยะเลยไหมอาจารย์อเมริกาหรือ
มีกันหมดแล้วครับ คือต่างประเทศเนี่ย เขาเชื่อ
ใช้วิทยาศาสตร์กัน
เครื่องมือ
มากกว่า
บุคคลเนี่ยความรู้เนี่ยประสบการณ์ใช้เป็นการวิเคราะห์มาใช้ในเรื่องของวิเคราะห์แล้ว
อืม อืม
แต่ว่าการแสดงค่าเนี่ยเอามาจากเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ทั้งนั้น
เครื่องมือวิทยาศาสตร์หมดแล้วอืม
แสดงค่ามาก่อนเหมือนผมเนี่ยผมก็แสดงค่ามาแล้วเดี๋ยว
อืม อืม
เรามาวิเคราะห์กัน
ครับ
นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับทีนี้ผมก็จะตั้งค่าตรวจ
อืม
ค่าพื้นฐานนะครับ
ในการตั้งค่าพื้นฐานที่อาจารย์ตั้งไว้เนี่ยอาจารย์เอาข้อมูลมาจากไหนในการตั้งข้อมูลเหล่านี้ครับท่าน
ผมไม่ได้ใช้ข้อมูลแต่ว่าใช้ความละเอียด
ครับ
ก็คือสมมุติว่าค่าแรกเนี่ยผมตั้งการตรวจแบบ ความละเอียด ในการดูเนื้อพระให้หยาบๆเราก็จะได้ภาพรวมว่ามีอะไรบ้าง
อืม อืมอืมอืม
พอเป็นอีกขั้นหนึ่งปุ๊บก็ตั้งให้มันละเอียดขึ้น
ละเอียดขึ้น
ไปอยู่ในเช่นค่าแรกเราตั้ง1 ใน 100ขององค์พระ
ครับ
ครั้งที่2เราตั้งเป็น1 ใน 1,000 ครั้งที่3เป็น1 ใน
อืม
10,000ครั้งที่เป็น1 ในแสน เพราะฉะนั้นในความละเอียดเนี่ยมันจะเจอธาตุที่ไม่เหมือนกัน
อืม ลงลึก อืมอืม
คราวนี้ก็เลยกล้าบอกได้ว่าแล้วคนจะปลอมยังไงถ้าสมมติ
เรา
เราตรวจเหมือนกันเนี่ยค่า1 ใน 10,000เป็นแบบนี้
อืม
1 ในแสนเป็นเท่านี้ถ้าเขาไปหยอดค่า1
อืม
ในแสนมาเยอะ
เออ
มันก็ไปเจอตั้ง1 ใน 100แล้ว
เออเออ
สมมติว่า1 ใน 10,000ค่าเนี่ยคือในวงกลม1วงเนี่ย
ครับ
เราตีตารางหมื่นออกมาเนี่ย
อืม
เกิดผมไปเจอคำว่าซิลิคอน
อืม ครับ
90% คนจะปลอมบอกให้เดี๋ยวเราไปหาธาตุซิลิคอนมาให้ได้90
<laughs>
แต่ซิลิคอน90เนี่ยตอนผมตรวจธรรมดาแบบนี้ผมไม่เจอ
ได้
แต่มันไปเจอเยอะแบบ 100% ตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยมันก็ผิดละ
ไม่ใช่แล้วอืม
เพราะเนี่ยการ ถ้าเขาจะปลอมเขาก็จะต้องไปบดสาร ให้รู้เลยว่าไอเนี่ยต้องหยาบเท่านี้อันนี้ต้อง1 ในหมื่นอันนี้ต้อง1
ต้องมีอ๋อ
ในพัน
อืม
โหมันยาก
มันยากมาก
ยากมากที่จะลงรายละเอียดขนาดนั้นนะครับ
อืมครับ
ไปอย่างเงี้ย หนึ่งที่เราดูพิมพ์แล้ว เราก็สบายใจแล้ว
อืมอืมครับ
เราดูมวลสารแล้ว
อืมโอเคสบายใจ
ว่าก็มีมวลสารหลักๆครบ
อืม
ที่จำเป็นนะครับ เราทดสอบแม่เหล็ก เราพบว่าในองค์พระเนี่ยมีแร่เหล็กไหลอยู่ จริง
อืมอืม
นะครับ ก็มีอ่อนๆแต่ว่าก็แม่เหล็กแรงสูงดูดได้นะครับนี่เรามาดูธาตุ
อืมอืม